ครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วครับในรายการออกกำลังกายในร่มครับ ครับผู้เฒ่าวัย 66 คนนี้ครับวันนี้เปลี่ยนเครื่องมือออกกำลังกายครับ คลิปก่อนครับ ฝึกทรงตัวกับสเก็ตบอร์ดครับวันนี้ ครับ ก็ทรงตัวได้พอประมาณก็จะมาเล่นครับออกกำลังกายด้วย เซิร์ฟบอร์ดครับเนี่ยครับเซิร์ฟบอร์ดได้มาใหม่ๆครับเซิร์ฟบอร์ด ครับสำหรับ ผู้เฒ่าขาเลาะวัย 66 ปีคนนี้ครับ ก็เพิ่งเริ่มเล่นครับสำหรับเซิร์ฟบอร์ด ครับ จะได้ดีขนาดไหนจะออกกำลังกาย เป๊ะ ตามที่ตั้งใจไว้หรือเปล่านั้นครับก็ขึ้นอยู่กับ ครับตัวเราที่จะฝึกฝนครับ วันนี้มาดูมาชม
ครับทุกสิ่งทุกอย่างครับขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้นครับถ้าตัวเราคิดว่า เรา จะทำ ครับเราก็เริ่มต้นเลยครับอย่าไปรอครับ ไม่ต้องรอว่าวันโน้นวันนี้ครับ อย่างผมเองครับผมไม่เคยรอครับ ผมทำเลยครับคิดจะทำอะไรก็ทำเลยครับ ตามที่เห็นนี่แหละครับดีไม่ดีถ้าร่างกายเราแข็งแรงครับ ดีแน่นอนเซิร์ฟสเก็ตเป็นกีฬาที่เล่นได้ทุกสถานที่ครับ
ครับ
ไม่ว่าในที่ร่มที่แจ้งครับในสนามกว้างสนามแคบครับก็จะเล่นได้ ครับ เพราะว่ากีฬาชนิดนี้ครับเป็นกีฬาที่เหมาะ กับทุกคนทุกท่านครับไม่ว่าอายุมากอายุน้อยครับ แต่ต้องมีการฝึกให้ถูกลักษณะนิดนึงเพราะว่ามันจะมีอันตรายเรื่อง กับหกล้มหรืออะไรต่างๆนี่แหละครับ ดังนั้นครับ ก็มาฝึกเล่นกันครับอยากจะเชิญชวนครับยุคนี้ เป็น ยุคที่ต้องสร้างร่างกายให้แข็งแรงครับ ถ้าใครอ่อนแอครับไม่มีภูมิต้านทานก็จะอยู่ยากครับ เนี่ยแหละครับ ผมจึงมาเชิญชวนพี่น้องของเราครับมาเล่นกีฬาด้วยกันครับ วันนี้ ผมก็เล่นกีฬาเป็นตัวอย่างครับทั้งที่ว่าตัวเองก็อายุมากแล้วครับแต่ก็ต้องออกกำลังกายครับ เอาครับมาติดตามกันไปเรื่อยๆก่อนครับ ครับการเล่นเซิร์ฟบอร์ดครับ ผมก็เพิ่งฝึกครับ ก็ฝึกเล่นกันมา ครับเพื่อออกกำลังกายแล้วก็รีวิวไปด้วยครับเนี่ยครับ ก็ง่ายๆ ครับ ออกกำลังกายไปด้วยรีวิวไปด้วยครับ เนี่ยครับ ก็จะไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องไวมากครับ เห็นหรือยังครับว่ามันไม่ยากเลยครับการออกกำลังกายครับ รีวิวไปด้วยก็ได้ครับ บางคนบางท่านอาจจะคิดครับตัดสินใจตัวเองว่าทำไม่ได้ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มทำเลยครับ ลองทำดูครับ บางสิ่งบางอย่าง ครับถ้าเรายังไม่ได้ลอง เราอย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเราทำได้ทำไม่ได้ครับ นะครับผมก็อายุมากแล้ว ครับผมก็ฝึกทำครับ ฝึกทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ชินเอง ครับ นะครับ มือถือกล้องไปด้วยรีวิวไปด้วย เล่นเซิร์ฟบอร์ดไปด้วยยังได้เลยครับ คือเราต้อง ใช้ทักษะ ครับให้มัน ครบถ้วนครับ นะครับ การเลี้ยวเราก็จะเอียงครับเอียง ซ้ายเอียงขวาครับตามที่เราต้องการจะเลี้ยวครับ อันนี้คือเป็นการทดสอบนะครับ ทดสอบให้เราเห็นว่า ครับการเล่นกีฬาเราจะทำอย่างอื่นควบคู่กันไปด้วยก็ได้ครับ เช่นว่าเราไปเที่ยวไป อะไรเราอยากจะรีวิวแต่เราไปคนเดียว ครับ เราก็อาจจะเล่นกีฬาไปด้วย รีวิวไปด้วยได้ครับนี่แหละครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ 3 เมตรครับที่ผมวนอยู่ตอนนี้ครับ ศูนย์กลางประมาณ 3 เมตรนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าการออกกำลังกายแบบนี้ครับจะโยกไปทั้งตัวทั้งแข้งทั้งขาทั้งไหล่ครับ โยกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เป็นการบริหาร ครับ ปอดทำให้ออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงครับใน เลือดของเราครับเพื่อต้านโควิด ครับ ถ้าเอาไวกว่านี้ก็ได้ครับแต่ทีนี้ว่าถ้าเราเอาไวนะครับพื้นที่มันแคบครับ ครับ วนไปเรื่อยๆครับ รอบบริเวณครับ การออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่เยอะครับพื้นที่แคบๆก็ทำได้ครับ ต่างกับสเก็ตบอร์ดครับสเก็ตบอร์ดนี่ ต้องอาศัยเนินครับหรือว่า เล่นท่าครับสำหรับวัยรุ่นเขา ข้อแข้งข้อขายังดีครับ แต่สำหรับคนแก่เราครับ ข้อแข้งข้อขาไม่ค่อยแข็งแรงครับจะกระโดดโลดเต้นมากไม่ได้ครับ ทั้งแข้งทั้งขาทั้งตัวครับ แล้วก็จะได้เหงื่อได้ กล้ามแข้งกล้ามขา แต่อย่าลืมครับ ก่อนที่จะออกกำลังกายครับเราก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อ safety ตัวเองครับเช่นมือครับเผื่อเกิดอุบัติเหตุล้ม ศอกครับเราก็ต้องมี ครับเพื่อป้องกันเอาไว้หรือว่าเข่าครับเนี่ยทั้งสองข้างครับเราต้องมีเอาไว้ครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดกับเรา ครับเพราะว่ารุ่น66ปีนี่ครับเป็นรุ่นเก่ามากครับถ้าจะเทียบเป็นรถเนาะครับเนาะ ครับจะหาอะไรไม่ค่อยได้แล้วครับ แต่ตราบใดที่เราครับ ยังคิดว่าตัวเอง ครับ ทำได้มันก็ทำได้ครับ เราอย่าเป็นคนอ่อนแอ ครับเราต้องเข้มแข็งเราต้องต่อสู้
ครับวันนี้ก็สมควรครับออกกำลังกายมาเกือบชั่วโมงครับก็ได้ครับ ความกระชุ่มกระชวยพอสมควรครับ ก็ขอเชิญชวนทุกคนทุกท่านครับที่พอมีเวลาครับมาออกกำลังกาย ครับง่ายๆด้วยเซิร์ฟบอร์ดแบบของผู้เฒ่าขาเลาะนี่แหละครับ เนี่ยแหละครับการออกกำลังกายออกที่ไหนก็ได้ครับอย่าลืมครับคลิปต่อไป ครับจะไปออกที่ไหนก็จะถ่ายเป็นคลิปเป็น รีวิวมาให้ดูให้ชมกันครับ อย่าลืมกดติดตามผู้เฒ่าขาเลาะเอาไว้นะครับขอบคุณสวัสดีครับ